มื้อนี้ก็คือสิมาตำแซลมอนทุกคนแซลมอน
ความมาฮัก
น้องดัด
ฮักแฟนเนี่ยนะน้องรัตจะเบิ่งทุกคน
อืม หอมโคกันหน่อยพี่น้องเอ้ย
ชีวิตอยู่ว่าหกทองใส่เอาเอา
ใส่จำนึงซัก
เออเป็นซ่าเอาก็ได้อย่ามันขวม
อืม ที่เสียงคุณเออ
เออ
ฮะ
เห็ดปวกได้เห็นเห็ดปวกไอ้แสง
เอาเห็ดปัว
มานี่แล้วนะนี่
เด็กกินของแสบอยู่พี่น้องเออไปตอนแต่นอนซ้ำ
เออโอ้ย เป็นลมข่อยมานะเขาว่าบอกอลีนี่พี่น้อง
คนมาเนาะ
เห็นเห็ดปวก
โย โยมาจะลนยังไม่ได้กินนะฮะ
ตายเขามามือเดียวเห็นเห็ดปวก
อันนี้เป็นนี่เนาะ
ว้าวมาแตะรุ่นบ่ได้กินผมก็กินแต่แต่มึงมาทั้งอีก
แต่ยาข่อยมามือนี้ข่อยมือข่อยเลยกินแกงเห็ดอีกแล้วนะนี่สบายด
สบายดีเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องดาแต่กะ
ี สบายดีเด้อเอฟ ซีเอฟซี สาวน้อยสบายดีเอฟ
อ่า
ซี น้องรัดเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ตอนเด็กคือเก่าพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าคู่เข้าสู่ครอบครัวคำ
เข้าสู่ครัว
บ้านนาครัวบ้านนา
เออครัววันหน้า
ว้าวว้าวอยากถือกเนี่ยนะ
ครัววันหน้าเนาะพี่น้อง
ให้ก็เดินทางมาหอดมื้อนี้เนาะ
อืม
แม่น
เดินทางมาแค่
ผู้ดีใส่เวลา
สามสองชั่วโมงป้ายนะ
สองชั่วโมงปลายทางทางโบเบกับ
เออมาเบนี่นี่ทุกคน
กับ
signature
กระทินเก็บเอาน้ำทางนี่นี่ของเขาเหียนี่
เออข้าวต้ม ทางเขาอันนี้
ทางเขาเหือดนี่แหละทางเขาหน้านี่แหละ
แม่นมื้อนี้ก็คือสิมาตำแซลมอนทุกคนแซลมอน
ความมาฮัก
น้องดัด
ฮักแฟนเนี่ยนะน้องรัดจะเบิ่งทุกคน
อืม ห่อมาให้กินได้
ฮักแพทย์นี่สร้างบ่ได้มาตั้มไม่ขอเด้อสิมาตั้มกินเองนี่เด้อ
บ่เพิ่นว่าสิเอาเมื่อให้เจ้าได้
ถ้าขอตำกินเองเออขอตำกินเองขอก็ตำอยู่พูดเนาะเออ
เห็นบ่คันเฮาเว้าดีนำเนาะ สิเอามาฝากคือเอานี่เนาะ
แม่นบ่
อืม
กะเขาบอกเขายังบ่ทันได้หิวได้อย่าเผาตั้มได้เออสินะ
หิวน่ะนะ
อยู่ทะเล
หิวโลดว่าบ่
บัดคนนอนน่ะบ่ตำให้มันสิเสียของ มันเดึกมันก็
อืม
เฮ็ดจั่งใดนี่เขาเฮ็ดอันนี้
เน่า เอานางออกค่ะบ่
เออเฮ็ดบ่เป็นเด้อนางออกนี่เอามาสิพานให้มากะลีนี่เฮ็ดบ่เป็นเลย
อะไรเฮ้ย เฮ็ดจั่งซี
ขอยย้านมันเอาซีนออกหลายโพดนะ
้ โอ้
เออก็เฮ็ดเดี๋ยวสิพานให้จ้ะบักหุ่งก็ใหม่ๆบักหุ่งปลูกเองบ่นี่
สองสาวพี่น้องอยู่เที่ยง
แม่นมาหกปลา
แม่น
ป๊า
มาหุง
กรอบขนาดเนาะ
ปะ
อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อยู่เที่ยงหน้าพี่น้องบรรยากาศก็จะได้ยินแต่เสียงจิหรีดเนาะ
เที่ยงสิ
อีดอีดอีด
คัก
บ่ได้ยิน
อีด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 กับเสียงเขียด
พี่น้องสาวน้อยมักแบบนี้แหละคัก
อืม
ม่วน
ก็จะเป็นป่าในจักหน่อยพี่
แบบ
เออ
น้องเป็นป่าหญ้าในจักหน่อยเพราะว่า
สิได้แต่ว่ามาบ่ทัน
บรรยากาศดี
คำแสง
ดำนา
ตัดบ่ได้ตัดหญ้าเนาะจากตัดหญ้าใต้ก็เลยมันนี่ก็โคกๆแหน่อืมบ่มันอัน
ได้บ่
จักมันหัว
ปั๊ม อ่าปั๊มน้ำมันรั่วปั๊มน้ำมันก็เลยบ่ได้ตัดคันตัดหญ้ามันจะเบิ่งอาดกว่านี้เนาะตัด
อยู่เฮือนก็มีกันหัว
นางออกกลางมันยังบ่ถนัดออกได้เลยอะ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียาม
บ่ขออนุญาต
ดึกๆเนาะ
บ
สามทุ่มกว่าพี่น้อง
รรยากาศดีขนาด
มาสะอาดออกก่อน
อืม
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฝนตกหากะเช้าพี่น้อง
ฝนตกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย
อากาศพอดีอยู่ส่ำนี้
พอดีบ่ฮ้อนบ่หนาวเนาะ
อืม
แต่เดึกๆเลยเดึกๆมันก็สิหนาวหน่อยหนึ่ง
พอดีอยู่ สาวน้อยโชคดีขนาดพี่น้องมาสุดนี้ผู้ดีห้องน้ำอ่าไอ้คำแซงเฮ็ดผู้ดีแล้วสำบายจังวะ
แล้ว อืม
พากันกินบักสมมีห้องน้ำเดี๋ยววันนี้บ่ได้แล่นเข้าป่าแล้ว
เออ คือ
คันบ่มี
แฮงคิดอยู่
บ่าวสุกมาเด้
คันบ่มีห้องน้ำบ่อยากให้มาบ่ได้ดอกมันยาก
นั่นแหละ
อืม
บ่สุกแฮงจมเลยอยู่
มีแต่บ่าวสุกโศกหลายกว่าหมู่
เออเพิ่น
ดวงบ่ดีเนาะ
เอาอันนั้นเด้
เพิ่นมาบ่ทันห้องน้ำแล้ว
เพิ่นไปหยังขอโทษนำเด้อพี่น้องเพิ่นไปขี้ เพิ่นอันเพิ่นว่ามีแต่ยุงกินก้นเพิ่น <laughs> อันนั้นแฮงเว้าคือนะคะ
เออ
คนก็อันนั้น แฮงคือหั้นนะ
คันไปบ่อนใดแบบว่าอ่ามื้อดำนาคนหลายๆหั้นแล้วก็ มันฟ้าวเนาะ
เออ
ไปนั่งอยู่ป่าน้ำแก้ว
โอ้โฮ
ก้นบาดเบิดเพิ่นว่า
ฟ้าวๆนี่คันว่ามืดๆงุ้มมันแฮ่งคักเด้อค่ะ
อืม
คันมีทิชชู่ไคแหน่เนาะ
เออโอ๊ยมีแต่เช็ดชู่เพิ่นแหละเต็มอยู่เดินป่ามันหั้นเออ
ขาวผูอยู่เด้เนาะ <laughs> ดี
ทำอิฐหั้นขุดมาทำอิฐ
เออวันนี้บ่คูดบ่บัดนี้
เออใกล้มื้อใกล้มื้อสิมื้อหั้นแฮ่งยับมายับมาจนสิฮอดเที่ยง
คูดแต่ทำอิฐเนาะ
เออ ทำอิฐเพิ่นอยู่หลายมื้อเดะ
บัดนี้อยู่หลายมื้อแล้วก็ขี้คร้านขุดถ่ายไปเลยซะวะ
อืม ขี้คร้าน จนสิฮอดอันน่ะเถียงนา
ดีแต่ว่ามันบ่มีหมามีหยังเนาะ
อืมโอ๊ยมาตาย
แบบมันไป อันนั้น
รถเหยียบเบิด
แต่กี้ก็เลี้ยงบ่อยู่นี่
เลี้ยงหมาน้อย
เออ
แพงคือหยัง
อืมรถเหยียบมันบ่
อืม
อีโตน
โอ้มันเละเนาะ
เขาแฮ่งอัน ตีหมาข้อยตายแต่ว่าตีแล้วก็ว่าสิเอาไปกินไปหยังก็บ่เดะ
อืม อืม
ตีมันตายแล้วก็บ่เอามันไป
อืม
นอนตายอยู่วัด
ปะ
อื้อตาย ตอนนั้นข้อยเมือสวรรค์ฝากเอาไว้กับอีแม่มันไปหากิน
พอแล้วเฮ้ยมาหุง
พอบ่
อืมให้ข้าวโพด
เฮ็ดตอนน้อยๆนี่เด้อ
เอ
อันนี้มัน
อผู้ดีแซ่บ
มันอยากม่วนเด้เราขี่รถมามันคุ้มมันหลาย
เออ
เฮ็ดตอนน้อยๆมันจะกิน
เนี่ยมันอยาก
ได้หลายๆตอน
ออกจากกัน
แซ่บๆอีกแล้วพี่น้อง หาแต่แนวกิน
แต่เมื่อวานนี้ก็กินกับสตู
มื้ออื่นเราออกประมาณ
เอาไปใช้
เก้าโมงบ่
ไปไส
เราไปเจาะเจาะ
โอ้บุญทรงเพื่อ
โอ้เออพี่น้อง
เจาะเด้
มีบุญเด้อ
ลืมบอกมีบุญเนาะ
วันที่เจ็ดพี่น้อง
บ้านไอ้ไอ้แสง
อยู่เมืองสาละวันแขวง
อยู่เมืองอยู่ตัว
เขาเจ้า
สาละวัน
เมือง
สิจัดงานอิหยังเกาะ
บ้านติ
ฮะ
แข่งบุญช่วงเรื
อืม
บ่แม่นบ้านเนาะเมือง
อ้าเสียงข้าวปุ้นยาวเนาะสิตัดเลย
อยู่เมืองเนาะอยู่
พอบ่เนาะ
คันอ่าเป็นฝั่งไทยก็เอิ้นว่าจังจังหวัดเนาะการ
อืม
เออ
แข่งเรือระดับจังหวัดพี่น้องเนาะ
จังหวัดอยู่ในตัวจังหวัด
มีเรือหลายพี่น้องสามสี่สิบ
แต่ละบ้านเนี่ยเนาะเขามาแข่งกันเนาะ
สามสี่สิบแม่น
หลายเบิดหวานเลยเบิด
แต่ละบ้านแต่ละเมืองมาเบิด
เออ
บางทีก็สวรรค์เขาก็มาเดะ
บ่
มาสวรรค์ก็มา
อืม สวรรค์นี่มาคุปี
อืม
อืมเป็นตาม่วนเนาะปีนี้คือสิคักเนาะ
สวรรค์
หลายเรือ
แม่น
มื้อนี้แหละพี่น้องมื้อวันที่หกนี่แหละเขาอั่นแข่งเขาแข่งเริ่มแข่งมื้อนี้มื้ออื่นก็จะเป็นแบบพวกเขารอบทิ้งรอบซิง
เขาเริ่มแข่งแล้วเขาแข่งแบบ เขารอบแล้ว
เอาที่หนึ่ง
แม่นซิงเอาขันซิงเอาหยัง
เอาคัน
น่าจะยังอยู่ประมาณสิบกว่าลำเด้อมื้อ
เงินรางวัลเท่าใด เงินรางวัลรู้บ่
โอ้สี่ห้าสิบพู้นเด้อเฮ้ย
ประมาณ
คือสิหลายเนาะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบก็สิประมาณนี้แหละ
แล้วแต่อันเรือ แล้วแต่อันนั้นเรือใด
ประมาณสามสิบล้านอิหยังนี่แหละ
บางทีก็เรือใหญ่
มันมีหลายประเภทเดะ
เออมันประเภทเรือน้อยเรือใหญ่เ
มันมีเรืออั่น
มันก็แล้วแต่เนาะ
ห้าสิบสองบ่นั่งบ่
เรือซาวปลายเรือสิบสองเรือเซาเรือซาวเก้าแล้วก็เรือห้าสิบกว่า
อืม
มีหลายประเภท
ห้าสิบสอง
น้องบัด
เรือเพศหญิงเพศชาย
เจ้าก็ไปเบิ่งแต่ละทุกปีบ่
ไป ทุกปี
ใช่แน่ข้อยปีนี้ข้อยได้มากับน้องรัฐเนาะ
ไป
เออ
ไปก็บ่ได้เบิ่งดอก
สิได้ไปเบิ่งนำกัน ปีกายนี้
ทุกปี คนทำทุกปี
สาวน้อยมาเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งช่วงเหือซ้ำมันร้อนแดดได้ปีกายนี่
อืมไปเบิ่ง ไปเบิ่งเทพไส
เออผู้ดีค่ำมาเพราะว่าฝนตก
อืมตกคุปีอยู่นี่นะฝนยามบุญช่วงเรือเดี๋ยวก็บ้านไอ้คำแสงก็พุ่นแหละมองใกล้ๆปากเซ
อืมอันนี้เขียบงัวเนาะเขาจะเอิ้น
อืม
อันนี้ข้าวปุ้นอยู่บ้านไอ้แสงเขาขันเองพี่น้องมึงแน่นี่เป็นตาแซ่บขนาด
โล สิบพันพี่น้อง
เขากินอีหลี
โคตรถูก
บัดอยู่เมืองเราอยู่ในบางปากเซสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเกือบซาวเนาะเกือบไกลครึ่งเนาะ
อือเขาก็ได้กำไรแต่ว่าอันนี้เขาเฮ็ดสดๆได้นี่เนาะ
แพง อืม แม่นสด
เขาคั้นแล้วเขาก็เอามาขายโลด
แม่นเขาเฮ็ดแบบมื้อหนึ่งบ่หลายหั้นนะ
อืมขาวๆน้องนัดกินแล้วค่ะ
เออเขาบีบใหม่เด้
แซ่บอีกซิมก่อนเด้อพี่น้อง
แป้งข้าวเหนียว
อืม
เขาเฮ็ด
ข้อยเลยคิดว่าเขาสิขายโลแบบว่ามันอยู่ในอันนี้นะข้อยคิดว่าโลละซาวพู้นใด
กินข้าวปุ้นเนาะ โอ้
ข้อยบ่รู้เดะว่าเขาบีบเอง
กินข้าวปุ้นมื้อหน้าจะเฮ็ดข้าวปุ้นตีนไก่อยู่
อืม
เฮ็ดมื้อนะ
ใส่เฮ็ดผักหลายๆเนาะ
อืม
คือสิแซ่บ
มื้อนั้นเฮ็ดสู่ไอ้เผิ้งกิน
เฮ็ดจักโลแหน่ห้าบ่
ซื้อตีนไก่เน่าอือห้าโลซื้อตีนไก่เน่ามันบ่มีคนมาขายเด้มื้อนั้น
อืม
ใส่ลูกชิ้นก็บ่มักนะ
ขนมเครปบ่เจ้าเอิ้นข้อยกิน
<laughs> บ่เขาว่าอันเกี๊ยบหมูเขาเขาก็เลยว่าอันอิหยังเออ
เขียบงัวบ่เขาเอิ้นเขียบงัว
เกี๊ยบงัวมันเป็นหนังหมู
น้องรัฐเอิ้นเขียบหมูเขาอิหยังเขียบหมูวะแต่แท้มันเป็นหนังงัวเขาเลยเอิ้นเขียบงัว
มันเป็นหนัง เออแคบงัวแคบงัว
ถุงละสิบพันกีบพี่น้อง
ข้าวโคบก็
เขาโหบ่เนาะ
ข้าวโคบบ่
มันมันอยู่ข้างกันเด้
เออมันอยู่ข้างกันแต่บ่แม่นข้าวโคบ
ว้าเส้นใหญ่ขนาดทุกคนเส้นแบบ
แม่นบ่
ก็บ่ใหญ่แรงแบบพอดีกินหั้นแหละแบบมันงามหั้นนะ
เออ กลางเนาะ
อืม
ส่ำกลาง
บัดนี้สิเขา
เด้ฝนเริ่มรินมาอีกแล้ว
กำลังเว้า
อืมเออตกตอนนี้มื้ออื่นบ่ตกก็ไค
แม่นเพราะว่าเขามีงานเด้ออย่าสิตกเด้อมื้ออื่น
อืม
เพราะให้เขาได้ขายเครื่องขายของอะนะพี่น้อง
แม่นซุปีก็
เขาก็ลงทุนหลายเนาะ
อืมตอนแลงส่วนหลายมันสิตก
ปีกายนี่ตกบ่ได้แรงปานใดบ่
อืม
พอแบบซุ่มๆ
ตกพอเปียกๆนิดหนึ่ง
เออ มันเป็นแบบนี้แหละตกแบบตกดิน
อืม แป้งนัวอีกบ่
ใส่โลดใส่หลายๆมันแซ่บ
เพราะว่าใส่น้ำปลาเป็นอันปลาแดกหลาย
อืม
จั๊วะพี่น้อง
จั่งว่าเมื่อหน้าเมื่อในให้น้องรัฐเพิ่นเปิดร้านพี่น้องเปิดร้านตำส้มแหละเฮ็ดได้ก็แม่นแต่ว่า
ดุ
บ่ว่าอนาคตต่อไปนะคันว่าอันนั้นเนาะ
อืม เนาะ บ่มีแนวเฮ็ด
มีทุนมีหยังว่ากันไป
เออ ได้เฮ็ด YouTube แล้ว
เออ
คิดอยู่อยากเปิดอยู่
เปิดโลดนะ สิไปแจมนำดอก
นะเออ
พวกน้ำพวกในบ่หรือว่าปิ้งเอ็นปิ้งหยังเจ้าก็ลูกชิ้นแล้วก็ไข่ลูกของเจ้าก็
เนาะ เออ เออแบ่งกัน
ของเจ้าก็ตำอืม
ชิมเลย
เฮ็ดเราสิใส่ชื่อร้านจั่งใดเฮ้ย
ปกติ
อิหยังวะบูดแอนหยังวะคิดบ่ออกเว้ย
บูดแอนบูดแอนเน่า
สาวบูด เออสาวบูดแซ่บแล้วบ่
ปลาแดกอันนี้ร้ายว่ะ
เบ้ย
ใส่น้ำตาลกับมะนาวอีก
ใส่เออใส่น้ำตาลกับบักนาวอีกเพราะมันอยากออกแบบนัวเล็กหน่อยหนึ่งพอดีแล้วเราใส่ข้าวปุ้น
อืม อืม
เราสิเอาข้าวปุ้นใส่อยู่
แบบส้มๆหวานๆมันจึงแซ่บแต่ว่าอาหาร
ส้มส้มหวานนัว
อืมอาหารแบบว่าเราไปกินตำส้มนะไปที่แรกมันคือๆอยู่โดนๆมาเป็นลายต่าง
กินบ่เบิดจักเทื่อค่ะกินบ่เคยเบิด
ตำส้ม
ไปกินมื้อนั้นเราไปกินคือจั่งแซ่บเนาะเราไปหาไอ้คำหล้าค่ะเป็นนำเราหิวบ่เฮ้ย
อืม บ่มัน
มันจั่งแซ่บเนาะมันแบบ
มันแซ่บมื้อนั้นเราก็หิวคือกันเออ
บ่เค็มแล้วก็แป้งนัวก็บ่ได้หลายอีกมื้อนั้นแซ่บ
มื้อนั้นเราแบบแป้งนัวก็ยำโคก
ที่จริงหั้น ตำสุกหั้นข้อยบ่ค่อยมักแต่หั้นยังกินเบิดมื้อนั้น
ๆบ่ เออข้อยมักตำสุกมันพวกตำผักเด้
คันกินตำสุกหั้นกินแต่ผักมีบ่ปานใด
ก็แต่ว่า
เอาหยังก่อนนี่เอานี่นะลงก่อนมันจั่งนัว
อันนี้
เออบักหุ่ง
บ่อันนี้เอาลงนำหลังก็ได้
เอาโหยหน้ามันเนาะ
อืมอีกหน่อยหนึ่ง
หลายโพดแม่นบ่
เออ
เอากระถินนั่นลงเฮ้ยโอ้ยฟ้าวเบิ่งข้อยเก็บอันนี้ออกให้เจ้าก่อนในบักหุ่งมันลงเราฝากมันหนึ่ง
ใส่ทางข้างซะ เออแล้วก็ผักอันนี้หน่อยหนึ่งเรากินอัน
ใส่เบิดบ่นี่
ข้าวกับจี่หอยพี่น้องเอ้ย
ใส่บ่
เออ
บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
คนกับปอกแป๊กปอกแป๊กอีกแล
เออ
มาเด้อ้มาเด้อเตรียมเด้อ
ว แต่เพิ่งไปได้มาสินำลงมาเนาะ
ใกล้สิแล้วแล้วอ้าวไหลผักหอมเปรย์มาแต่ไสเฮ้ย
เออเออเด้อ เด้ก็ของเปต้นเดียวอยู่หั่น
เออ
ไปโยเก็บมาหาดอกมัน
อ้าวข้าวปุ้น
อันคนลงก่อนบ่
อืม
โคกกันหน่อยพี่น้องเอ้ย
วิดอยู่บ่ครกเรานี่อืมใส่ดอกเอ้า
ใส่จำหนึ่งซะ
เออเป็นซาวเอาก็ได้ย้านมันขวมเออพอก่อน
อืม เดี๋ยวเอาอันนี้เลย
เออเอาใส่ทางข้างมาพี่มา
อืม
โอเคอากาศมาแน่นี่
แม่นประกาศมา
ตากินข้าวแลงเพิ่น
เสียงคนเอะ
อุ้ย
เออฮะ
เห็ดปวก
ไหน
ไปเห็นเห็ดปวกไอ้แสง
วันไหน
เห็ดปวกเอาบ่เห็ดปวก
แป๊บนึง
ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวฮอน
เอาเฮ็ดปัว
มานี่แล้วนะนี่
เด็กกินของแสบอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้นอนซ้ำ
เออโอ้ย เป็นลมข่อยมานะเขาว่าบ่อลีนี่พี่น้อง
คนมาเนาะ
เห็นเห็ดปวก
โย่ เกี่ยวมาจะล้นยังบ่ได้กินนะฮะ
ตายข่อยมามือเดียวเห็นเห็ดปวก
อันนี้ใส่นี่เนาะ
ว้าวมาแตะดนบ่ได้กินผมก็กินแต่แต่มึงมาทั้งอีก
กะยาข่อยมามื้อนี้ข่อยมื้ออื่นข่อยเลยกินแกงเห็ดอีกแล้วนะนี่เห็ดปวกโอ้ยโกงไปได้
ออกบ่ ตั้งเส้นนี้
โอ้เดินทางละ
เออเอา
เด้หอยอยู่หาที่ว่าอยู่
เอาเก็บอันนี้ออกกับพี่น้อง
หาหาบ่เห็น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่เฮาสิบ่ได้กินสองคนมาทาเด้อบ๊ายบายเด้อ
เถอะเถอะเถอะ
เออ
มันสิถ่ายเครื่องเด้อ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราถ่ายคำแซงถ่ายอันนี้มาก่อนเนาะ
ไปเก็บเห็ดก่อนพี่น้อง
เออไปเอาเฮ็ดไปเก็บบ่หรือไปเอา
ใช่แนวไทย
จังได๋
เออถือไปเบิ้ง
โอเค
จำไม่ได้เบิด
จำยุทธให้หน่อยค่ะ
อ่าพี่น้อง เมื่อย มาแต่นำเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อย่าได้บ่เห็ดเฮ้ย
ใส่ลายตัวเฮ้ยขี้ต้ม ขี้ต้มเต็มกา
ว่าจะได้กินแกงเห็ดกะค่ะ
เออ แดนไปจนว่า คุบน้ำคุบ หญ้าไปคุบน้ำ
เอาเขียบเขียบงัวจ้า
อ่ะใส่สิ
ผู้ใดมีเฟซ
เอาแม่แม่โย
มาตีแหละ
ที่ฮอดบีหวะ
ใส่มือเอาเด้อพี่น้องมันจะแสบ
บ้า
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
มา
ได้แล้ว
อืม
โยนะ
บ่ขอเสียงก่อนหมูไปได้นี่
แซ่บหอบเด็ก
เอาหยาใส่มือเด้อพี่น้อง
อันนี้เด้อหลังจับ
อืมบ่ค่อยแข็งใช่ไหม
ใช้
อืม
ไม่ไปของกูเลยเนาะ
แต่แซลมอนแซลมอน
ใช่แซลมอนอยากกินแซลมอนนะ
นี่บ่
ใส่
แซลมอน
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 อันนี้มักเล่นดิอันนี้ใช่แซลมอน
บ่มี
อ้าวจะดื้อบ่
กูว่าใจบ่
โอ้
โอ
โอ้
้
ตาย
หาเบิ้งคืออะไรเหรอ
ใส่เด้อ โอ้
อยู่ไสแซลมอน
เรื่องบ่จัก
ขอกบว่าตอนแซลมอนเดี๋ยวกำลังสิหัวใจมึงหนึ่งนี่
อยู่ไส จะไปใส่
พี่พี่แม่นบ่
โอ้ ถวยมันงง
มันงาม
โอ้ ย
ก็ละหาอยู่เอาอยู่ใส่แซลมอน
โอ
ถวยมัน
หุ่
้
งง
นบักลายมัน
เอาลงน้ำตั้มนี่
คนแน่
คนคนเล่คนเล่
เอาลงน้ำตั้มนี่
พี่น้องกิน
มันละหาแซลมอน
กินอยู่ไสกับโบแสบก็กินอยู่ทงไห้ทงหน้าเลยพี่น้องอิหยังก็แสบเนาะ
เบิ้งเยี่ยมก่อน อืม
แกงหน่อไม้เนาะตอนเพิ่นเทศเนาะบัดบัดแล้วบัดนั้นก่อนบัดมื้ออื่นมื้อฮื้อก่อน
เออ อยากก็อยากกินเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
บ่มันแบบมันอยากแล้ว
มีแต่แนว
นี่ไป
มันแสบพะนะ
อยากบ่
ไต่โคมเบาเลยไป
บ่
นี่เด้นี่ก่อน
ไต่โคมเอาหน่อใหม่เลยไป
ยังอยู่บ่
ชุดนี้
อือสัง บางเว้นนี่กะ
อุดมสมบูรณ์เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
อันนู้นมาเอาอยู่
เห็นป่ะ
อืม
มันตามมันปลุกเขา
เออมาเอาหน่อใหม่นะ
มือเด้อขออนุญาตกล่องมือพี่น้อง
ได้อยู่ คุณน่ะ
อืม
แบบอยู่บ่
อืม
ผักสลัดกรอบนอกเพื่อกินบ่
โอ้เสียดายเรื่อง
บ่เผ็ด
มันเผ็ดปานใดเนาะ อืม
คือแล้ว ตอนดึกๆอยากกินเผ็ดลาย
อืมจะเลยลุก ทุกท่านญาติกันเข้าห้องน้ำ
เจาะเจาะ
อืม
อืม
จักแม่นหยังเนาะอืมอืม
มันจะ
จักเนาะ
ต้องคือคือต้องฮือ
ก็ยังมาก่อนอืม
ค่อยผ่า
เขาจะว่า มันมีคำอื่นบ่วะ แบบแสบแบบแบบ
โอ้
บ่มันก็คล้ายๆกันคือเก่า
เย้
ปาดโธ่
คำเดียวคือเก่า
เดี๋ยวสิบอกคำจังไง อืมอืม
เจ้ายังแม่นอีกเนาะ
อืมนุ่มมากๆ
มันมา
เสียบลายบ่
อืม
อ่าคำใหญ่ อ๋อ
บ่ได้ฉีดยาที่เนาะผักของเปเนาะ
คักเนาะ
สุดยอดนี่ก็เปรี้ยวมัน
บ่
โอ้กกเดียวก็เอามันมา
สีแตะเหี่ยว
มันดอดก็เปรี้ยว
มันเป็นดินแดงเนาะ
คนโพสเลยไหนกินเออกำลังเนาะ
คันเอาฝุ่นใส่มันต้องใส่ฝุ่น
บ่บ่ใช้ฝุ่นก็ได้บ่แต่ดูขวดดินมันฝุ่นดินมันแน่นฝนมันตกใส่
นี่นะขี้เถ้านี่ก็ใส่ไหลก่อน
อืมเอาขี้เถ้าน่ะใส่ลงมา
อืม ผู้สาวอิหยังจะมากินข้าวอะไรอืม
แซ่บเนาะ อืม
มันแสบแห้งพี่น้อง
ไปแต่ล่นนี่ยังบ่คายเครื่องเลยพี่น้อง
มาพากันกินตาม
เป็นอะไร
เรียนน้ำเพชร
ลงไปใส่เห็ด
ฝ่าเอาอีกไร
ใส่บ่แม่นเห็ด กินได้ดอก
อิหยังอันตัวเฮาก็เป็นเนาะเฮ็ด
เออคือ
แบบ
คืออยู่
เนาะ
เห็ดมันหลอกตา
เห็นหัวจะกู้บัดบัดครัวไปเคลียร์ไปเพราะว่าบ่มีอันนั้น
บ่มีขา
เออ
มันเป็นเชื้อราแบบ
เออเออ
ใบไม้มันเน่ามันก็ขึ้นใน
อืม
อืม
ใบไม้
เป็นน้ำใบไผ่
เฮ็ดไผ่
มันก็เป็นเฮ็ดปัว เนาะ
ถ้าเป็นเห็ดปวกก็หวานเจี๊ยบ
อืม
ผู้นี้จีบม่วนแน่ซำนะ
อืม
จุบุจุบิค่ะ
พูดเป็น
หากยาวเนาะ
จิมมี่
อืม แกงก็แซ่บคันมันดอกตูมค่ะ
อืม
มันหวาน
ฝากในเรื่องหาเรื่องอันอยู่ หาเรื่องไม่อยู่
แถวอันนั้นน่ะเนาะเขามาแต่บ้านยังว่าอยู่แถวตลาดเขาคือขายหลายแท้มาแตะลงบ่
อืม
ไปปกลงบ่
อืมเฮ็ดปวกแดง
น่าจะปลาย่างเนาะ
มาแต่บ้าน
อืม
เออหั่นแหละ
โยงเนี่ย
แบบบ่บ่จักเทื่อเนาะ
เอามาปลายาง
ปลาย่าง
ไปอย่างฉีดยา
บ่กล้ากินปานใดอันเนี้ย
เอามา ฉีดยาผูเลย
ถุงบักใหญ่หนึ่งถุงห้าสิบโอ้โหวะ
อืม เหลือหลายเนาะ
ข้อยยังบ่ซื้อกินจักเทื่อ
เขตเขาเขาบ่ได้ซื้อกินนะ เขาเอามามาขายอยู่ในเมือง
คันเฮ็ดก็เอามาเองก็กินอยู่
เนาะ
ซื้อกินบ่ได้
เด้อพี่น้อง
คันเราไปหาเองหั้นเนาะ
อืม เรารู้หม้องที่เราเอามา
แต่ว่ามันก็บ่ได้มีข่าวออกมาเลยแบบว่าคนบ่เบื่อเฮ็ดเป็น
อืม
อืม
บ่บัว
นี่เนาะ
ไม่ใช่วาง
ห้างหรอกมัน
บ่
ใส่
คอย
เบื่อ
เบื่อ
สะสมอย่างเงี้ย
มันสะสม
เฮ็ดพวกนี้มันสิบ่เบื่อนะพวกนี้
อืม
บ่
บ่บ่มีคำว่าเบื่อ
สามสิบ
มันสะสม
มันจะคอยสะสมไปในร่างกายเรา
ยินว่าข้าว
อืมขอคือว่าแบบว่า
ข้าวกินเห็ดเบื่อนะก็มันจะเบื่อนำ
กินแล้วแบบ แบบมีแนวเลยนะ
อืม
คันว่าเฮ็ดเบื่ออีหลีก็คือเฮ็ดที่เบื่อกินบ่ได้โลด
มันบ่เป็น
เออเขาอยากให้มันเป็นแบบ
อันนี้มันมีสารพิษซื่อ
อันนี้มันมีสารเคมีอยู่ในหันมันก็คอยสะสมไป
มันคล้ายๆแบบสะสมไว้เนาะ แม่นๆเขาคิดว่าแบบกินแล้วก็มีอันนั้นอยู่นะมี
ๆมีอาการ
อาการอยู่นะเออ
อืมบ่มีนะ
อันนั้นเฮ็ดเบื่อแล้ว
ขอถามถ้าไทยบ้างเนี่ย เฮ็ดหลังออกออกอยู่อุบลหลายหลาย
ข้อยปีนี้ได้ได้กินน้อยเดียวนึงเฮ็ดละโงก
อยู่แถวของเจียมเมือง เก็บไฟแซงที่หัวหนวดเนาะ
แซ่บเลยเฮ็ดละโงก
ห้องอยู่สองคนอยู่ป่า
สะอ่อนได้เนาะ
อืมมันไม่ได้หรอกแบบผู้ดีงาม
ข่อยมักตัวมันเป็นไข่หั้นนะเป็นหน่วยค่ะแซ่บแกงค่ะ
อืม
เขาเราเก็บอยู่เด้
บ่
เจ็ดสี่ห้าดอก
เพิ่น
เจ็ดแปดดอก
มันมีเห็ด
ลุงป้อม
เอาเฮ็ด
ลุงป้อมก็ได้มือนะวานชื่อนี่
ก็เฮ็ดละโงกอย่างว่ามีสองละโงกนะ
เราเอาไปให้หาแก
พอแล้วทุกคน
ละโงก
เหลือง
เรื่องกับละโงกขาว
ย่าน
อืมขาวแซ่บเนาะ
ย่านมันไล่ตัวนึก
พวกเขาแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บพี่น้องเบิด
อืม เดี๋ยวไปเบิ่ง
ย่านมันไล่ก่อน
แน่มาเสียงไปตัวหนึงนี่ นี่น้องนัดคนละตอน
โอ้
เจ็บเนาะ
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ตำแซลมอน
คลิปนี้เพียงขอจบแต่เพียงเท่านี้
ฝากเบิ่งคลิปสาวน้อยกับน้องนัดเด้อพี่น้อง
น้องรักเด้อบ่สิพากันเฮ็ดหยังเอาเฮ้ยแพ้มาเจอแคบหมูกันครับ
ติดตามเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปม่วนๆให้เบิ่ง
มื้อนี้ก็ดังน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ว่าท่านได้พากันไปแต่ว่ามื้ออื่นนี่เฮาสิไปบุญก่อน
เซฟๆไปก่อนเนาะ
แม่ จังมาแบบเดาะน้ำทงน้ำหน้าเฮา
หาหน่อไม้แกง
มาฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อบ่มี
แม่นจ้ะ
ฝากไปเด้อพี่น้อง
อิหยังหลายเนาะมันเป็นวิถีชีวิตบ้านเฮาแบบบ้านๆหาเบิ่งได้ยากว่าซั่นซะคนในเมือง โอเคบ๊ายบายพี่น้องอย่าลืมมาโฆษณาเด้อ
บ๊ายบาย